ได้แล้ว
อุ้ยได้สองอันติด แม่หนึ่งมีลุ้นมีลุ้น
บอล อี เอ็ก พี
อึ๊บอุ้ยได้รองเท้าสองคู่เลย
เขียว
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว สวัสดีครับ อุ้ยน่ารักมีของให้สุ่มเต็มเลยวันนี้ทุกคนต้องได้สุ่มแล้วจริงๆมาวันนี้อุ้ยวันนี้เรามีเพชรหมื่นหกเดี๋ยวเรามาสุ่ม โอ้ อันนี้เอาเอาโอ้ยอันนี้ตัวเท่มากๆเลยสีทอง เอาไปแลกได้ใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ดูของรางวัลสิอันนี้มีหมดแล้ว วันนี้ตัวผู้หญิง โอ้ยต้องได้แล้วมีบัตรเพชรตั้งยี่สิบอันอันนี้เดี๋ยวสุ่มบัตรเพชรก่อนไหมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวค่อยมาสุ่มบัตรเพชรเดี๋ยวเราได้เพิ่ม โอเคมาสุ่มอันนี้กันก่อน กิจกรรมใหม่ แล้วก็มี มีอันนี้น่ารักมากๆงุ้ย โอ้ยแล้ว อุ้ยน่ารักอะสุ่มอันนี้ก่อนดีไหม สุ่มอันนี้ก่อนดีไหม อุ้ยน่ารักมากงั้นเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวสุ่มอันนี้ก่อนเนาะ สุ่มอันนี้ก่อนนี้น่ารักมากมีเพชรมีงบหมื่นหกจะพอไหมเนี่ยวันนี้มีเยอะมากเลย มีเพชรหมื่นหกจะพอไหมมาเริ่มกันเลย ซื้อเดี๋ยวขอเริ่มห้าอันก่อน ขอเริ่มห้าอันก่อน ชิง เอ้ยเอามันได้เป็นแบบนี้เหรอ อ๋อมันเอาไว้แลกเปลี่ยน หูย หูยโอเคโอเค โอเค ตึ๊กอือได้น้อยมาก ได้น้อยมาก ได้ผมมา มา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 ต่อต่อต่อฮึบฮึบ เยอะเร็วอึ๊บ ไหนได้อะไรบ้างแล้วพี่ อึ๊บอึ๊บอุ้ยได้ผมนี้มาได้ผมนี้มาอีกสักครั้งก็แล้วกัน อึ๊บอุ้ยได้รองเท้าสองคู่เลย โอ้ยอีกสักครั้งแล้วกัน <laughs> รัววะ ดูออเดอร์หมดไปกี่อันแล้ว ไหนดูซิ มีร้อยห้าสิบสองแล้ว อยากได้เซตไหนเซตนี้ ชุดคลุมแพนด้าชุดคลุมแพนด้าสวัสดีค่ะ น่ารักมาก น่ารักมากๆถ้าเต้นเป็นแบบไหนเนาะ ฮึบแลกได้เสื้อเลย อึ๊บน่ารักมาก โอเคมีอีกสิบสองต้องรีเกมนะต้องรีเกมต้องรีเกมบ่อยๆเชื่อหนูโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอันเมื่อกี้ด้วยแต่แล้วเราเราไปรับของก่อน แต่งตัว เหมือนกางเกงจะยังไม่ได้เลยค่ะต้องไปใหม่ต้องไปใหม่เหมือนกางเกงจะยังไม่ได้เลยใช่ปะ ฮึบนี่ไงกางเกงยังไม่ได้จริงด้วย ต้องเอาให้ได้อึ๊บอุ้ยได้เสื้อนี้มา ห้าสิบห้ายังอีกเหรอ เกิน ลองห้าอันดิ ห้าอันออกยากแน่เลย ดูไม่ออกแน่อะ ฮึบ ฮึบ อูเกิน โอ้ป่านนี้หนูว่าหนูได้แล้วแหละ ตัวนี้หนูได้ยัง เฮ้ย ได้แล้วแหละ ยังไม่ได้อีก อ่ะ แค่สามอันก็พอ ครบละ อึบ อึบ ได้ละ ได้โทเค็น โทเค็นเอาไปทำอะไรได้ แล้วหมื่นหนึ่ง มามามา ต่อเลย หมดแน่วันเนี้ย ไม่มีเหลือ โอเค ต่อไป Lucky Royale ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ละกัน อะ หนึ่งก่อน หนึ่งก่อน โอเค ห้าก็ได้ โอ้ย สองเจ็ดศูนย์เลยเหรอ อุ๊ย ออกยากมากเลยอะ
เงิน อุ้ยได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วอันหนึ่ง พอป่ะเนี่ย อึ๊บ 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 อุ้ย สักอันให้หน่อย อึ๊บ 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 พิมพ์เขียว โอ้ เงินแม่งจะครบล้านแล้วเนี่ย จัด
เข้ามันยังไงวะ
คนลุกว่ะ
ไม่แม่งเยอะเกินเนี่ย
จัด <laughs> นี่ ได้แล้ว สุดยอดไปเลย
ไฟบอล
ต่อไปกอจิ กอจิตัวนี้เราคงไม่ได้อะ โอ้โห โคตรสวยเลยอะ ไป ดิ้ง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 พิมพ์เขียว พิมพ์เขียว ตึ้ง
เฮ้ยโอ้
ได้ลูกแก้วอีกแล้ว ทำไมเจ๊ได้ลูกแก้วบ่อยจังอะ
ต้องใช้เอเท
มันต้องมันต้องเป็นแบบนี้แหละไอ้สุดมันเข้าระบบ
ตักตักตีกัน
โอ๊ยร้องไห้เอาขอให้หนูบ้างเถอะ จี เอ็ม ตึ้ง
อืม
บัตรสีฟ้าที่เอามาทำอะไรถามจริงแม่ได้เป็นพันใบแล้วเอาตรงปะ ด้านหนึ่ง
ครับ
ด้านหนึ่งมีลุ้นมีลุ้น
บัตร อี เอ็กซ์ พี ไง อี เอ็กซ์ พี
ขอสองอันทีเดียวเลยได้ปะ ปิ้ง ปิ้ง เฮ้ยอีกอันนะอีกอันนะอีกอันนะ โอ้ย ได้อันหนึ่งได้อันหนึ่งอุ้ยอันนี้ได้ง่ายกว่าอันนั้นอยู่นะ ไป อย่างเกลืออีกครั้งหนึ่ง อึ๊บเอาหน่อยเอาหน่อยแม่งหมดหมื่นห้าพันเพชรอะวันเนี้ย อีกแล้วเกลือเกลือต้องเกลือขนาดโอ้ โห หมื่นห้าพันเพชรแล้วค่ะ
ได้แล้ว
อุ้ยได้สองอันติด ได้สองอันติด ได้สองอันติด เดี๋ยวนะโปรตอนนี้มันมีสี่สี่ เอานี่มันชั้นเดียวเหรอวะ เอาสีอะไรเอาสีอะไร
ชมพูไอ้เจ๊ชมพู
แต่ลูกแก้วมันห้าเม็ดไงโปร อีกเม็ดหนึ่งอ่ะต้องได้ลูกแก้วอีกเม็ดหนึ่งอ่ะ
เจ๊สูงหกสิบเลย
โอ๊ยไม่พอแน่เลยเงินฉัน
ขอ
อึ๊บ
ขอเป็นเขียวขอเป็นเขียว
ลำบากเลยอย่างงี้
ขอเป็นเขียว
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว สีชมพูสีชมพูให้เข้ากับผู้หญิงสวยงาม จัด
ผมนะพี่ดู
สีชมพู แล่
โอ้โห
สวย
อืม
ต่อไปอันนี้มีบัตรเพชรอยู่ยี่สิบอัน เหลืออันนี้อันเดียว
ก็มีแบบ
มันมันต้องลัคกี้กี่อันถึงจะได้
ร้อยขึ้นมา แล้วที่ดวงดีอะ
โอ้โหยากแล้วอย่างงี้ เม็ดนี่เหรอ
เจ๊สุ่มอีโวได้อีกหรือเปล่า
เฮ้ยไหน นี่เหรอ
โอ้โห
ไม่มีแล้วหมดเกลี้ยงอันนี้ก็มีแล้วอะ
เจ๊ไปสุ่มชุดเลย
ไว้อะไรกับเพชรแก้มโตแม่งหมื่นห้า หมื่นห้าเกลี้ยงอะ